บนท้องฟ้าสีครามมีดาวน้อยดวงหนึ่งชื่อว่าแสงใส ที่ส่องแสงอยู่คนเดียวในมุมฟ้า แสงใสมีแสงสีเหลืองที่อ่อนโยน แต่ไม่สว่างเท่าดาวดวงอื่น ทุกคืนเมื่อฟ้ามืด แสงใสจะมองดูดาวดวงใหญ่ที่ส่องแสงสว่างจ้าอยู่กลางท้องฟ้าด้วยความอิจฉา ทำไมฉันถึงต้องเป็นดาวเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจเลย แสงใสพึมพำกับตัวเอง ดูสิ ดาวเหนือนั่นสว่างแสงจนคนทั้งโลกมองเห็น ส่วนฉันเนี่ย แสงจางๆแบบนี้ ใครจะมาสนใจ ทุกคืนที่ผ่านไป แสงใสรู้สึกเหงาและเศร้าใจมากขึ้นเรื่อยๆ มันคิดว่าตัวเองไม่สำคัญ ไม่มีคุณค่าอะไรเลย เพราะไม่มีใครมองขึ้นมาดูตัวมัน บางครั้ง แสงใสก็อยากจะดับแสงของตัวเองเสียเลย เพื่อไม่ต้องรู้สึกเหงาอีกต่อไป แต่แล้ววันหนึ่งเมื่อแสงใสกำลังจะหลับตาและดับแสง มันก็ได้ยินเสียงเบาๆลอยมาจากพื้นโลกข้างล่าง ดาวน้อยของหนู ช่วยส่งแสงให้หนูด้วยนะ เสียงนั้นเป็นเสียงของเด็กหญิงน้อยๆ ที่กำลังยืนอยู่บนหลังคาบ้าน แสงใสรีบมองลงไปข้างล่าง แล้วเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่มีผมยาวสีดำ เธอยืนอยู่บนหลังคาบ้านไม้เก่าๆ และกำลังเงยหน้าขึ้นมองที่ตัวแสงใสพอดี เด็กหญิงนั้นมีชื่อว่าน้ำใส อายุเจ็ดขวบ อาศัยอยู่กับคุณยายในบ้านหลังเล็กๆ เหนื่อยมากเลยวันนี้ น้ำใสพูดกับตัวเองขณะที่มองดูแสงใส หนูช่วยคุณยายทำงานบ้านตั้งแต่เช้า แล้วก็ไปโรงเรียน กลับมาก็ต้องช่วยขายของอีก แต่พอมองเห็นดาวน้อยดวงนี้แล้ว หนูรู้สึกดีขึ้นเลย แสงใสฟังแล้วรู้สึกแปลกใจมาก มันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครสนใจแสงเล็กๆของตัวมัน เด็กหญิงคนนี้พูดยังไงนะ ว่าการมองดูตัวมันทำให้รู้สึกดีขึ้น แสงใสเริ่มรู้สึกอบอุ่นใจ และอยากรู้เรื่องราวของน้ำใสมากขึ้น จากคืนนั้นเป็นต้นมา แสงใสจึงเริ่มสนใจสังเกตการดูน้ำใสทุกคืน และพบว่าเด็กน้อยคนนี้มีชีวิตที่ไม่ง่ายเลย น้ำใสต้องตื่นแต่เช้าเพื่อช่วยคุณยายขายผลไม้หน้าบ้าน ก่อนจะรีบไปโรงเรียน กลับมาก็ต้องช่วยทำงานบ้านอีก แม้จะเหนื่อยมาก แต่น้ำใสก็ไม่เคยบ่น หลายสัปดาห์ผ่านไป แสงใสสังเกตเห็นว่าน้ำใสจะขึ้นมาบนหลังคาทุกคืน และมองมาที่ตัวมันด้วยรอยยิ้ม บางคืน น้ำใสจะคุยกับแสงใสเหมือนคุยกับเพื่อนสนิท แม้จะรู้ว่าดาวตอบไม่ได้ วันนี้หนูเหนื่อยมากเลยดาวน้อย น้ำใสพูดเบาๆ คุณยายป่วยหนัก หนูต้องดูแลท่านตลอดวัน แล้วก็ต้องไปขายของคนเดียว เงินที่ได้มาก็ไม่พอซื้อยาให้คุณยาย น้ำใสเศร้าใจจนน้ำตาคลอ แสงใสฟังแล้วรู้สึกเศร้าใจไปด้วย มันอยากช่วยเหลือน้ำใส แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร มันเป็นเพียงดาวดวงเล็กๆ ที่ทำได้แค่ส่องแสงเท่านั้น แต่แล้วแสงใสก็นึกขึ้นได้ว่า บางทีแสงของมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าที่คิด คืนต่อมาน้ำใสขึ้นมาบนหลังคาอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอถือหนังสือมาด้วย ดาวน้อย วันนี้หนูอยากอ่านหนังสือ แต่ไฟฟ้าที่บ้านดับแล้ว คุณช่วยส่องแสงให้หนูอ่านหนังสือได้ไหม น้ำใสถามด้วยความหวัง แสงใสดีใจมาก มันพยายามส่องแสงให้สว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้จะเหนื่อยก็พยายามพยายาม เพราะอยากให้น้ำใสได้อ่านหนังสือ น้ำใสอ่านหนังสือด้วยความตั้งใจ และบอกขอบคุณแสงใสทุกครั้ง เก่งจังเลยดาวน้อย น้ำใสพูดพร้อมรอยยิ้ม แสงของเธอช่วยให้หนูอ่านหนังสือได้ ทำให้หนูเรียนเก่งขึ้น วันนี้ครูชมว่าหนูทำการบ้านดีมาก ขอบคุณนะ แสงใสรู้สึกภูมิใจและมีความสุขมาก มันไม่เคยคิดเลยว่าแสงเล็กๆของตัวเองจะสามารถช่วยให้เด็กน้อยคนหนึ่งเรียนหนังสือได้ แสงใสเริ่มเข้าใจว่าความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะใหญ่โตหรือสว่างแสงแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างไร วันต่อมาน้ำใสขึ้นมาบนหลังคาด้วยสีหน้าเศร้า ดาวน้อย วันนี้เพื่อนๆที่โรงเรียนล้อเลียนหนู บอกว่าหนูจน ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ ไม่มีของเล่นแพงๆแบบเขา หนูเศร้ามากเลย น้ำใสร้องไห้เบาๆ แสงใสรู้สึกเสียใจที่น้ำใสถูกแกล้ง มันส่องแสงอ่อนโยนลงมาโอบล้อมน้ำใส เหมือนกอดปลอบใจ ไม่เป็นไรหรอกดาวน้อย น้ำใสเช็ดน้ำตา อย่างน้อยก็หนูมีเธอเป็นเพื่อน เธอไม่เคยดูถูกหนู และคอยช่วยเหลือหนูเสมอ หนูรักเธอมากนะ คำพูดของน้ำใสทำให้แสงใสตระหนักได้ว่า บางครั้งการเป็นเพื่อนที่ดี การอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจคนอื่นนั้นสำคัญกว่าการมีสิ่งของแพงๆ หรือความสว่างไสวมากมาย เวลาผ่านไปหลายเดือน น้ำใสและแสงใสกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทุกคืนน้ำใสจะมาคุยกับแสงใส เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน และแสงใสก็จะส่องแสงให้น้ำใสทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ทำการบ้าน หรือแค่นั่งคิดเรื่องถ้อยครวญ คืนหนึ่ง น้ำใสขึ้นมาบนหลังคาด้วยความตื่นเต้น ดาวน้อย หนูมีข่าวดีมาบอก หนูสอบได้คะแนนเต็มในวิชาคณิตศาสตร์ แล้วครูก็เลือกให้หนูเป็นตัวแทนโรงเรียนแข่งขันระดับจังหวัด น้ำใสพูดด้วยความดีใจ แสงใสมีความสุขมากที่ได้เห็นน้ำใสประสบความสำเร็จ มันรู้ว่าการที่น้ำใสได้อ่านหนังสือใต้แสงของมันทุกคืน เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้น้ำใสเก่งขึ้น ขอบคุณมากนะดาวน้อย น้ำใสพูดด้วยความจริงใจ ถ้าไม่มีเธอ หนูก็คงไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่ได้เก่งแบบนี้ เธอมีความสำคัญกับหนูมากเลย แม้เธอจะเป็นดาวดวงเล็ก แต่เธอมีคุณค่ามาก คำพูดของน้ำใสทำให้แสงใสตระหนักถึงสิ่งสำคัญ มันไม่จำเป็นต้องเป็นดาวที่ใหญ่โตที่สุด หรือสว่างแสงที่สุดในท้องฟ้า เพื่อจะมีคุณค่า การที่มันสามารถช่วยเหลือน้ำใสคนเดียว การเป็นแสงสว่างให้คนคนหนึ่ง นั้นก็เป็นสิ่งที่มีความหมายและคุณค่ามากแล้ว เวลาผ่านไป น้ำใสเติบโตขึ้น และได้รับทุนการศึกษาเพื่อไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ คืนสุดท้ายก่อนที่เธอจะย้ายไป น้ำใสขึ้นมาบนหลังคาครั้งสุดท้าย ดาวน้อย หนูต้องไปแล้ว แต่หนูจะไม่วันลืมเธอ เธอสอนให้หนูรู้ว่า แม้เราจะเล็กก็ตาม แต่เราก็สามารถทำสิ่งดีๆ ให้กับโลกได้ หนูจะไปเป็นครูเพื่อสอนเด็กๆที่ยากจนแบบที่หนูเคยเป็น และจะเล่าเรื่องของเธอให้เขาฟัง น้ำใสจากไปแต่แสงใสไม่เศร้าอีกต่อไป มันรู้ว่าตัวเองได้ทำสิ่งสำคัญแล้ว มันได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคตที่ดีให้กับคนคนหนึ่ง และคนคนนั้นก็จะไปช่วยเหลือคนอื่นๆต่อไป ตั้งแต่นั้นมาแสงใสก็ส่องแสงด้วยความภาคภูมิใจ มันไม่ต้องการเป็นดาวที่ใหญ่โตที่สุดอีกต่อไปแล้ว เพราะมันรู้แล้วว่าความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ขนาดหรือสว่างแสง แต่อยู่ที่หัวใจและการกระทำ เวลาผ่านไป น้ำใสก็ได้เป็นครูแล้ว เธอมักจะพาเด็กๆออกมาดูดาว และเล่าเรื่องของแสงใส สอนให้เด็กๆรู้ว่าทุกคนมีคุณค่าในตนเอง ไม่ว่าจะเล็กหรือไม่สำคัญอย่างไรในสายตาของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกคนมีคุณค่าและความสำคัญในตนเอง ไม่ว่าเราจะเล็กหรือใหญ่ มีมากหรือมีน้อย ความสำคัญของเราไม่ได้วัดจากขนาดหรือสิ่งของภายนอก แต่วัดจากใจที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น และการกระทำดีที่เราทำ เมื่อเรารู้จักคุณค่าของตนเอง เราก็จะมีความมั่นใจและมีความสุขในการดำเนินชีวิต และสามารถเป็นแสงสว่างให้กับคนรอบข้างได้
เช่นเดียวกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของตนเอง และผู้อื่น รู้จักความเมตตากรุณา และใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม